สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความรักความสัมพันธ์ สถานะคนโสด คนโสดนะ เรามาดูกันนะครับ เป็นยังไงบ้างความรักของคนโสด อ่า คนโสดยังมีความสุขดีนะ ยัง ยังโอเคกับการที่เป็นโสด มันได้เที่ยว ได้เที่ยวได้ทำอะไรตามใจ อ่า ได้เที่ยวได้ทำอะไรตามใจ นะครับ ยัง ยังมี ขอเรียกว่ายังสนุกสนานกับชีวิตโสดอยู่นะ ราศีกันย์ยังพึงพอใจตรงนี้อยู่ ความเป็นโสดทำให้คุณมีอิสระ ส่งผลอย่างไรกับคุณ โอเค คุณก็ไม่ได้สนใจความรักนะ มันทำให้คุณแบบว่ามุ่งตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ อ่า คือมุ่งเรื่องงาน เออ มุ่งเรื่องงาน พักเรื่องรักมัก พักเรื่องรัก อ่า พักเรื่องรักอยู่ แต่มุ่งไปที่การทำงาน อ่า สองใบเนี่ยมันเหมือนมันหมายถึงว่ายังไม่ได้สนใจกับความรักนะ ทำตามความต้องการของตัวเองอยู่ แล้วคุณล่ะทำอย่างไร อ่า เห็นไหมมันเป็นไพ่ไอ้นี่หมดเลยนะ มันเหมือนว่ามันมีเรื่องราวที่ หกดาบเนี่ยกำลังมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบอยู่อ่ะคุณสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณกระทำตอนเนี้ย คือกำลังใส่ใจรับผิดรับผิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะเป็น ตอนนี้โสดโสดแต่มีลูกติด ก็เป็นไปได้นะโสดมีลูกติดหรืออยู่ในฐานะโสดที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร อ่ามันมีเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องที่ต้องดูแลใครบางคนอยู่ จึงทำให้ตอนนี้ต้องเป็นโสดนะ ทีนี้เรามาดูข้อความจากไพ่ทาโร่ ยังถือว่าโอเค ชีวิตสุขกายสุขใจ ชิวๆนะ ชิวๆอยู่ช่วงนี้ อ่าราชาถ้วยยังมีความสุขกับตัวเองอยู่ ขอดูไพ่ขยายหน่อย เจาะลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง ว่า The Fool ของคุณน่ะที่คุณบอกว่า เป็นโสดแล้ว ทำให้รู้สึกสบายกายสบายใจ แล้วไงต่อขอดูขยายหน่อยสิ อ่า มันมีเรื่องของกระทันหัน คือมันช่วงนี้หมายถึงว่าคุณจะไปไหนแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะความเป็นโสดมันก็ดีตรงที่ว่า มันทำได้เลย มันไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องรายงานใคร มันไม่มีพันธะ ไม่มีพันธะในการผูกติดผูกพัน ทำอะไรก็ทำได้เลย นึกจะไปไหนก็ไป นึกจะทำอะไรก็ไป ปุบปับฉับพลัน อ่า โอเคนะ บางคนบางคน The Tower เป็นโสดกระทันหัน อ่าใช้คำนี้ได้เลยนะเป็นโสดกระทันหัน เพราะว่ามันมันมีเรื่องของความรับผิดชอบนี่เข้ามา อ่าบางคนก็มีลูกติดบางคนก็มีภาระต้องรับผิดชอบ เป็นสามารถเป็นโสดกระทันหันได้ทีนี้เรามาดูว่าส่งผลอย่างไรที่ว่าแปดถ้วยที่คุณไม่ได้สนใจเลยทำงานอย่างเดียวเลยไพ่ขยายมาเป็นอ๋อโน่สิบเหรียญ อ่าโสดแล้วรวยนี่นาราศีกันย์โสดแล้วรวยนะตั้งหน้าตั้งตาทำเงินอย่างเดียวเลยนะ โอเคเรามาดูในในส่วนตำแหน่งที่สาม คุณต้องทำอย่างไรอันเนี้ยทำดีที่สุดมีภาระรับผิดชอบทำดีที่สุด อ่า มันก็ ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆชีวิตอ่ายังมีความสุขอ่าบางคนกลางวันเลี้ยงลูกกลางคืนเที่ยว <laughs> ยังมีความสุขยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ไม่ได้ ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้แคร์ใคร นะยังชิวๆอยู่ ต่อไปราชาถ้วยไพ่ขยายเป็น สเตรง อ่าก็สิ่งที่เป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะ มันก็ดีอยู่แล้วสิ่งที่เป็นอยู่ยังให้โชคให้ลาภยังให้ความสุขกายสุขใจยังให้ความสบายกายสบายใจแถมโสดแล้วรวย อ่าราศีกันย์ โสดแล้วรวยแน่นอนจริงๆโอเคไพ่สรุปมาเป็น นี่ไง เดวิล มันก็มีอารมณ์ของ ของการมีความต้องการอยู่ลึกๆนะเดวิลเนี่ยมันมีความต้องการอยากจะถูก เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกำลังมองหาใครหรือรอใครสักคนหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ที่จริงแล้วอ่ะมัน ถ้ามองอีกทีนึงคือมันก็หลุดพ้นอ่ะหลุดพ้นจากการถูกจับถูก คือไม่ได้อยู่ภายใต้อานัตของใครอ่ะอืม เหมือนคุณจะยินดีด้วยซ้ำบอกถ้าเกิดไปเป็นคู่ถ้าเกิดมีมีคู่แล้วอะอาจคุณไม่อยากจะตกไปเป็นอานัตของใครหรือว่าถูกใครกำกับหรือต้องเอาบ่วงใจบ่วงโซ่แห่งพันธนาการอะไรมา ครอบครองมาผูกอะไรไว้อะไรเงี้ยคุณอยากมีอิสระมากกว่า นะแต่เดวิลมันแปลได้หลายความหมาย ได้หลายความหมายบางครั้งก็ลึกๆในใจก็อยากจะมีซัมติงกับใครสักคนหนึ่งแต่ในลึกๆในใจก็ไม่อยากมีใครมาผูกมัด อารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ไม่อยากให้ใครผูกมัด หรืออยากจะมีแค่แบบผิวเผิน อยากจะมีบ้างเป็นครั้งคราวแบบว่า ตามความพึงพอใจ โอเคจบแล้วแหละแต่ทีนี้ราศีกันย์ก็พยากรณ์ได้ว่า ความรักความสัมพันธ์คนโสด มีเกณฑ์โสดแล้วรวย ช่วงนี้มุ่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำเงิน กำลังสนุกทีเดียวได้เงินเยอะนะตอนนี้ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีเป็นโสดแล้วการเงิน เหมือนการเงินวิ่งดีนะเป็นโสดแล้วอะ อืม คือถ้าถ้าถ้ามีแบบว่า คือมันมีเรื่องของความรับผิดชอบ เรื่องของภาระหน้าที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็มีความสุขกับการที่เป็นโสด มันทำอะไรได้หลายอย่างประมาณนั้นนะ โอเค จบแล้วนะครับ ชาวราศีกันย์ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ